แต่ป๊อปนี่มันเรียกว่าจะติดไทยเนาะ อันนี้หน้ายังว่าบุญหน้า80หรือ60 60 อืม
แต่แค่บอกว่าหนาเศร้าเลย
คักไปดิ หน้าเช้า เออป๊อปมันเรียบยังปิดเอากะโลใส่บ่
มันบ่เพียงมัน
ถ้าว่าติดแล้วมันสีหยังมันสีแหงมันสีแตกเลย
เป็นไม้ดิบอีดิตัวที่เอามาเมื่อที่ข่อยเอามาให้น้ำหลังนี่เพราะว่าชุดก่อนนะเพิ่นเอามาส่งแต่มันบ่งามนะเฮาไปคืนเพิ่น
แม่นไม่ดิบ ดิบ
แล้ววันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เฮาใหม่มันเป็นไม้ดิบ
ทาสียังเหลือขางแน่นะทาได้แต่ภายเดียวนี่ สียังไม่ทาเบิดครับ แต่เมย์เราใส่แล้วใส่แล้วเราอะ
ใช่แล้วเฮาก็แนบไม้ไว้แนบไม้ไว้คือถ้าพอแล้วเฮาก็บ่เปิด เตอไปพี่น้องเลยแดดซองเนาะ กับสักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC เบิร์ดสุสุสุคนพ่อพี่น้องเอ้ย กะยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วเนาะมาพบพ่อในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยทั้งศูนย์กะสีเข้าไปทั้งเฮือนของทพ่อกับทแม่ แต่รถเข้าไปบ่ฮอดขี่ตม เนาะทางเฮาก็ได้จอดรถไว้อยู่นี่ จอดรถไปนี่แล้วก็สิย่างเข้าไปพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหมองอันนั้นหันเป็นตะลุกละรถสบุนดุยบ่ได้เนาะ สบุนก็ได้ขี่รถมา คนเดียวมาในน้องพิงไปโรงเรียนโดย กะหน้าตาก็โอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนเนาะ จะเป็น ตุ่มจะเป็นซิวหน้าตาค่ะบ่ งามพ่อพี่น้องเลย <coughs> มีครีมดีๆแนะนำเลยเด้อเนาะ อันนี้ยังว่ายังบ่แม่น หน้าดำให้ดำหน้าได้นี่ถ้าว่าดำให้ดำหน้านี่ยังสีกลัวนี่พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะอากาศร้อนเลยเฮ็ดให้เฮาหน้าตากะ คือหูนั่นแหละเนาะโดยวันนี้ทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกทางเสาเย็นเพิ่นโทรหาเนาะ ทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกแต่ว่าเพิ่นก็อยู่คนเดียว หรือว่าอยู่กับไผเสาเย็นว่า ซื้อเอ็มร้อยมาให้ในเด้อเพิ่นน่ะทางสร้างเพิ่นมาเวียก ที่ทางสบุญก็ยังบ่ได้ออกไปเวียกได้ซีเข้ามา หาเพิ่นก่อนมันดิดน้ำเบิ่งทางสร้างเพิ่นเพื่อนที่สร้างของทาแม่ก่อนเนาะ อะสิเข้าไปก่อนเลย โอ้ ทางกิตมปุ้ย นี่แหละเขาว่านี่แล้วก็จอดรถไว้นี่พ่อพี่น้องเอ้ย จอดไว้โฮมนี่แหละเบิ่งรถเบิ่งสภาพรถกิตมล่างกับบ่ไหว เนาะ ล้างบามือล้างแต่ว่า หนายามหนาฝนพ่อพี่น้องเอ้ย ก็สิลำบากแน่เนาะ ไปจังใดก็สิย่าง เข้าไปทางเฮือนพ่อแม่ก่อน เพราะว่าทางแม่ก็พ่อก็เราไป นอนหน้าไปวานก้าแล้วก็วานเข่าอะไรวานเข่าป้าไว้น้ำแน่ ตัวที่ว่าไม่ ชวนนั่นก็ดำน้ำแน่พ่อพี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้ไปจังได้บัดนี้ โอ้ หัวเพิ่นก็เฮ็ดหัวคักแท้นี่ เบิ่งหาปีนหัวก่อน ตรงนี้ก็มัดได้นี่ มัดคักแท้ โอ้ยเนาะบาทนี่ นี่บ่ แกผู้เขาจอดรถไปผู้อยู่บนหน้าโฮมเล่าเจ้าผู้ รถไปบ่ได้รถของมันต่ำ ไป แก โดย อ๋อ ไปบาทนี่เรียบร้อย แต่เก่ามาเสร็จนี่เนาะพอเสร็จนี่แล้วมันเปื้อนในหม่องตะลุกค่ะ โค้งมาไปพี่น้องเอ้ย เนี่ยยามเนี่ยฝนนี่เนี่ยรถใหญ่เข้ามาก็บ่ได้ โอ้สั่งเปิดเพลงบึนบึน นี่ก็เล่ากันสิหน่อยก็รู้ได้นี่เนาะ อุ้ย <coughs> ป่ะ เนาะ มันเปิดเพลงแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะ อ่ะบาทนี่ป้ามาบาทนี่ทรายสูงตะโก้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาผ้าตังปกไว้เนาะเอาปกไว้นี่กะ ฝน ตกแล้วมันสิเจือน ถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดไว้ก็แม่นเอาบล็อกมาอ้อมไว้เนาะอย่ามันเจือนไหลไปได้นี่เนาะ ฮะ รถคอยจอดอยู่วัดบ่มีผู้ ลุยขี้ตมบ่ได้ หมุนหัวสะร้อนไม่ง่ายกินนี่ จะเย็นให้กินยังบาดนี่ ลงทางหลังบ้านก่อน
เกี่ยวสิ้นหมูเมียนก่อน
ปิ้งยังวะ
เอ้ยมายัง โดยสบายด
เพิ่นเอิ้นีบ่ยัง
เหียดบ่
<laughs> ใช่
จะเอ้ยมายังไงนะ
ฮะ
จะเอ้ยมายัง
อันนี้ บ้านข่อยห้องอึ้งอันนี้นะบ้านจะเอิ้นเขียดบ่อยนะ
เขียดตะมุ
บ้านข่อยเอิ้นเขียดอันน่ะอึ้งเผาอันนี้บ่อึ้งเผาหรืออึ้งยาง
ยะอึ่งเผาคือหน่อยอึ่งเผาเนาะ
คนไทยเพิ่นบ่ได้กินได้อึ่งเนี่ย ภาคอีสานเพิ่นนี่ก็สิกินอยู่เพิ่นบางคนเนาะบางคนเพิ่นก็บ่กิน อิหยัง
อย่างนี้เห็นไอ้ตาเนาะ
ไปหน้าบ่ได้บ่
ไปนอนหน้าฮุบไปมื้อนี้แหละ เยี่ยมบ่ใส่ดอก
เช็คหน่อยไปใส่เบิด
ไปหน้าบ่ได้
ไปหน้าบ่ได้
แม่น
หาไม้ห้องสิเย็นเลยหาไม้เศษนะห้อง
เตานี่
แม่น ห้องเวลาฝนตกมันจังวน
จะกันใหญ่ไปขางกันได้นี่ยายพุ่นยายพี่ได้นะไม่ใช่ว่าเฮ็ดตลอดได้ สายใหญ่ได้
ใครยุ่งส่งบ่ายมากโฮมนี่ไปเลยนี่
ใหญ่สายใหญ่ปู โฮมเนี่ยนี่ มีแต่ผมไปเล่นนี่ตกใส่
แล้วมือสิได้หนึ่งอยู่พี่แล้วบ่แล้ว เทนั่นเนาะ
บุกไปเล่นหลายมั้งนะ
เทมันขึ้นไป
แม่ที่กันเพื่อน
แล้วก็เฮ็ดอันน่ะมุงสังกะสี
ขางเมียนอย่าเพื่อได้กินมันซ่าเลยมันน้ำชุกนี่
สร้างมาจากคน
สอง
อ่ะ ชื่อกาแฟเอ็มร้อย ซองก็เอาไว้
โอ้ย
ที่เรือ
ไปตู้เย็นก่อนนะ ไปกินข้าวเที่ยง
พริก เอาบริกินบ่คะ
เป็นกินได้กินนี่ ไปตู้ก่อน
ถามเราเลยที่เราอยากกอกไปจ้ะ
ขาวแล้วก่อนนะจ๊ะ
ถามไปเบิ่งดูสั่งติกโลว่าตอนนี้
ยังไม่มีเวลานะ
สั่งไม่มีเวลามีแต่นาที
ยังชอบเราเยอะเลย
ข่อยบ่มีเวลาได้หรอมีแต่ จะขอเวลาเขาลดหรอ ติก
เฮ้ยกินว่าอะไร
โล
เฮ้ย กินว่าอะไรจ้ะ ไปตู้เย็นเด้อ ไปตู้เย็นเด้อ
จะเย็นไหวบ่
มันจะพอดี
ในน้อยเป็นหน้าเบิดดอกมันนี่พอติกกระเบื้อง
ที่ว่าใกล้ใจเดี๋ยวเป็นเกียรติได้ ยอดไหล
ติกหรือว่าติกกะโลเนาะ สายเคาะแล้ว โตสบายดีเด้อโดยสั่งๆเพิ่น
บ่สบายปานใด
บ่สบายดีปานใดบ่
บ่
เป็นจังได๋บ่สบายดีนั่งเกือกกะโลอยู่ว่าบ่สบายดีอยู่
โลกเปิดแล้วก็ไม่สบายดิ
บ่สบายปานใดเมื่อยแน่นะ
เมื่อย
ไปนอนสบายกว่านี้
ไปนอนนี่คือสิสบายแล้วว่าถึกแล้วเนาะ แผนอาทิตย์หน้าได้ว่าบ่บุญ
ยังไม่ได้ถ่าย
แล้วแต่ปีกายนี่
ว่า
เดี๋ยวจะมีการ
แล้วเบิดแต่ปีกายนี่ยังปีนี้ทันแล้ว
โอ้เนาะ ข้างนี่เป็นน้องเคยเขาเด้เขาสิเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเส้นเบิ่ง เจาะ
ขากายาวจะหน่อยแล้วไถ
พอไทยก็หญ้าสิขึ้นคือเก่าเนาะ
แม่
อ้าว หากันยัง
แต่การยาวไทยเหรอ
มันคือว่าว่านก้า
เมื่อวานมันขายาวมันไถเนาะ
มันน่ามีแต่วันเข่าอีกก้า
แต่การยาว
โอ้
ไปบ่ได้เลยเนาะบุญเนาะ
โน
บุญราคาแล้วบุญนะ
ปวด
สร้างคำหนึ่งหยุดบ่ เราไปอันหยุดไปเฮ็ดให้หน้าได้แล้วกันเนาะ
โน
เฮ็ดเกมบ่เป็นบัดเนาะ หน้าบ่เป็น
หน้าบูเป็น
เป็นแต่ลำหน้า
เป็นแต่ลำหน้า
ขี่รถผ่านกิ๊กกิ๊กอยู่ทีเดียว
ใช่
ทำหน่อย
แล้วคำน่ะ
อะไรป๊อปนี่มันเรียกว่าจะติดไทยเนาะ อันนี้หน้ายังว่าบุญหน้า80หรือ 60
หกสิบ
60
ผมเจ้าเขาว่าหนาเศร้าเนาะ
ครับไปดิ หน้าเช้า ไม่ได้คนเดินมาว่าจักกันเนาะ
ไอ้ก็โลกแพงไงเขาถาม
ทาตกทาสีแล้ว ผักแล้วบัดนี้ หมอเอ็มไปหน้าได้หมอเอ็ม
ว่ามันใช่เหรอ
เออป้าไปมันเรียบยังปิดเอากระโลใส่บ่
แล้วมันบ่เพียงมันเสียมันเสียใหญ่
อืม
เนี่ยโค้ง
กันใหญ่ฉันเนาะฉันบอกเฮาบอล นั่นก็ติดก็อยากยากกว่าหนาตัวหนา40โอ้พัดลมแห้งแท้มาแต่เฮือนเราเองได้เนาะ <laughs> สบายได้เฮือนหลังนี้สร้างหามาเองเนาะได้พัดลมเหรอ ปัดกระเบื้อง มาสองหนุ่มรอเสา ให้มันเป็นเบิดเนาะนี่ของไปของมัน สบาย แต่คอนตีเขาตอกนี่แตกบัวได้เนาะ <laughs> นี่คอนตีนาตอกกะโลเลยเฉพาะ เบิ่ง เบิ่งการตอก บ้านเราเอิ้นว่ากะโล ภาษาไทยว่าเอิ้นว่ากระเบื้องเนาะ ทางสะพอเราก็ว่า สาวบุญ เราว่า ว่ากระเบื้องเพิ่นหัวก่อนได้ลูก เราว่ามื้อน่ะ มื้อที่สาวบุญมาว่า โอ้ ช่างเพิ่นมาติดกันกะโลแล้ว หรือว่ากระเบื้อง แต่พอเราเบิ่งคลิปแล้วเราหัวว่าซั่น เว้าบ่ถูกแล้วว่า ใช่แล้วเนาะ ตัวหลังใหญ่นี่ มันติดนี่แล้วก็ท่อตกท่อสีลำอีก ก็จะเย็นให้กินให้ทั้งช่างเพิ่น เอาบุญนั่นน่ะ ประตูนี่หนาหยัง 70 บ่ มัน
70
ส่ำกันเบิดบ่ สามบงนี่ ที่ไอ้บงยืนตัวนี้นะ
ไม่ได้ซื้อมันนี่บ่
บางทีได้เห็นว่าออกไปได้ อยากซื้อมาไว้ให้เพิ่น เพราะได้เพิ่นอะไรงัว เพิ่นอะไรงัว งัวเข้ากลางค่ำคืน เนี่ยเราพอแล้วติดตัวนี้ 80 บ่ตัวนะ
ซ้ำ
ตัวนี้คือสิ 70 ซ้ำตัวนี้
แปดคือกัน
แปดคือกันบ่ น่ะ 80 ความยาว 2 เมตรบ่
ไว้ห้า มัน 5 เซน
ส่ำกันเบิดบ่ในสามบง เพราะว่าทางเสเย็นว่าค่ำคืน สมมุติว่าเฮาไปเวียกไปหยังก็ไปบ่ได้
เพิ่นตีอัดได้ค่ะ ของเก่าเลย ตีเรือน เพิ่นตีให้เวลา
แต่ 2 เมตรได้ประตูบานมันเนาะ ความยาวนี่ เพราะว่าเพื่อนั่นดิ
76 เลย
76
โอ้โห เอาไม่ได้เจ๊กได้หกจ้ะ
ตัวนี้เมตร 9 93 เซน
แต่ว่ามันมีแต่ 2 เมตรได้ความยาวมันน่ะ มีแต่มาเฮามาแล้วมาดาวออก
เออ แม่น
เดี๋ยวก็เก็บนะ
หนา 80 เนาะ
หนา 80 เด้อ
หนา 80 ความยาว 2 เมตร ไอ้ถ้าได้ออกไป ของแม่โทรมาว่า ซื้อบานมา ทำไมยังบ่ได้ก็ได้สองบานนี่ก่อนก็ได้อยู่แล้ว ก็ได้ให้ติดมาที่เสาเย็นเพิ่นไปตลาดเซโนแล้วเมื่อเพิ่นเอื้อยกับเผามา
ใหญ่หัวเขา
ยันงัวเข่ายันจักหยังได้เนาะในอยู่ในกินวางไว้เครื่องบกเครื่องครัวอย่างนี้
บอกได้กระเทินเนาะ
ห้องนอนให้เจ้าซื้อเอง
มาตามมาแล้วมันกระเทินเดียวเพื่อสิแหง
<coughs> บ่ซื้อเฮาก็ซื้อตัวนั่นรถ
ต้มแหงนะ
มันมีอยู่ห้านตุหมองอันใด
แต่อันนี้แม่ว่าให้สร้างติดโลดดอกแต่ว่าสร้างเนาะว่าถ้าว่าติดเนี่ยมันสีหยังมันสีแหงมันสีแตกอะไร
ป้อมน้ำมัน เป็นไม้ดิไปดิตัวที่เอามาเมื่อที่ข่อยเอามาให้น้ำหลังนี่เพราะว่าชุดก่อนนะเพิ่นเอามาส่งแต่มันบ่งามนะเฮาไปคืนเพิ่น
แม่นไม่ดิบนะ ดิบ
แล้ววันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เฮาใหม่มันเป็นไม้ดิบ
ทาสียังเหลือขางได้นะทาได้แต่ภายเดียวนี่ สียังไม่ทาเบิดซัก แต่แม่เราใส่แล้วใส่แล้วเราอะ
ใช่แล้วเฮาก็แนบไม้ไว้แนบไม้ก็ไว้คือถ้าพอแล้วว่าก็บ่เปิด
ใส่ต้องโบแตกต้องแต่เฮือนมันยังได้วีแล้วยังธรรมดาอยู่เราอะ
บ่เฮาน่ะแนบไม้ไว้เฮาบ่พาเปิดเลยเพอเฮาเปิดแล้วมันสิเด้ง
มันบ่เด้งเนาะ สีติดแม่นบ่
ติดไว้เลย พอถ้าแม่เราโทรหาเมื่อคืนนี้ว่าอยากได้อันนี้มาซื้อมาให้แม่ก่อนแน่แล้วอะ
เราอยู่หมู่บ้านนี่ เราว่าชวนอันแม่พิงไปซื้อก่อนเราอะ เราไปวันก้าแล้วว่ามื้อนี้วันก้าไทยวุฒิบ่
นะ
ไอ้นั่นแอมผาเทียง
แอบปลาเทียงแล้วก่อนแล้วอะฟังเบิ่ง ถ้าฝนบ่ตกสิเอามาบ่แดงถ้าฝนตกก็บ่มาได้พวกนั้น
มาตกมันแดด
มาพอได้ให้ทางสร้างเพิ่นติดไว้ให้ก่อน
บอกอะไรติ พ่อเนาะ
ติดไว้เวลาไปอยากไปหยังก็ยากแล้ว
แต่เอาไม่ม่วงเอาขึ้นเท่าของเนาะมันคือวานเอาม่วงมา
งัวกินติ
อายุกินโค้มูลเมื่อบ่ายโมง 2 โมงลงมาเก็บ
เครื่องครัวเครื่องหยัง
เมียนมือนะ
ถ้าว่าไม่แค้นหั่นโตดีหั่นก็550,000บ่ได้แต่ไม่แดงบ่ฮู้เท่าไหร่เนาะ
แดงสิแพงกว่ามันบ่
ไม่แดงแพงกว่า ตัวอาจารย์ซื้อมาถวายวัดมันบ้านเฮามื้อก่อนน่ะก่อนเราสิขึ้นเหนือหั่นไม่แค้นแต่ว่าหน้า80คือกันความยาวกัน
มันอันนี้
อันใบละ550,000
อืม
แต่ยังบ่รวมคืออันใบพับอีกได้บัดนี้ใบพับมันนานลูกกอกลูกกรยังนะยังบ่
อันนี้ไม่ยังเหรอไม่เคนกันบ่
บ่อันนี้เพิ่นเอิ้นไม่รู้เอิ้นไม่แดงนี่
ไม่แดงบ่
ตัวที่มันเพิ่นติดใช่นี่ นี่คือค้อนตัวตรวจนี่
ไหน โอ้ยตกใจกี่ว่า
โอ้
ฮอดเพิ่น
โห
กี่ว่ามีผู้มีไฟนะ
น้ำห้อนไผน้ำห้อน ห้อนตะลอง
สร้างก็สร้างบ่ว่าจะถาม
บอกแล้วเนาะเราหายแล้วเนาะ
หายไปกันดิ
เป็นโรคกระเพาะ จะกินต้มน้ำแบบ
ต้มผักใหม่เลย
ไอ้ยาตัวนั้นเราเคยกินบ่ยาเป็นแคปซูลนะ ยา
เราเคยขวดแต่เล่นแต่บนโฮมบ่
บ่ยาดีอันเป็นแคปซูลได้ดีกระเพาะกินนั่นก็ว่าดีอยู่ได้
อันนี้
เราเคยเอาว่าน้ำบ่เตียง
จากได้ถามแล้วก็ ลำใส่บาทย่างเขาสุดตลอดเนาะ
อืม
นี่ผักใหม่แล้วกัน
ยังมีอย่างนี้นี่
จังดับสารพัด หากระต้มใหม่ๆได้ซองถุงหนึ่ง30,000
เจ้าบอกไปชื่อให้เรา
บ่แล้วเราซื้อมาเองแล้วไง
อะไรคือหูดีอะจ้ะ
เอาเราเอาเนาะ เราซื้อมาให้ข้าวต้มให้
เออเห็นว่าไปชื่อให้ลองนะ
บ่ ตากนี่ปะ
เออเอาเบิ่งได้แต่เบิ่งลองได้ ลองบ่ไหวลองแล้วหนีเมื่อเฮือนบ่แล้วได้ เนาะ ประโยคทางซอยเย็นพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมอง กดตุกน้ำตุกน้ำ
แม่จะเก็บไว้นะ
ตุกน้ำเก็บไว้ดีๆเด้อตัวกินเบิดมื้อนั้นแตกไปขวดหนึงแล้วมื้อนะงัวเหยียบ หม่องเก็บเครื่องเก็บของห้องเพราะว่าเพิ่นติดกระเบื้องตัวนั้นเนาะหรือว่ากระโดนั่นแหละแต่ต้องเอาเครื่องของมาไว้นี่ ตู้ดอกตู้เย็นเพิ่น มีหยังกินเด้ตู้เย็นนี่เบิ่งก่อน มีแต่น้ำต้ม กูยังมีกะแช่ตู้เย็นบ่มีกะ เป็นตู้เย็น ชิ้นบกชิ้นหมูเนาะ <coughs> ตู้เย็นทางตะพอเราซื้อให้นะพี่น้องเอ้ย ตู้เย็นตัวนี้เนาะ ทางพ่อใจดีเรียกว่าพอหักของสบูนซื้อให้ทางพ่อแม่ตัวนั้นก็ถอดไว้แล้ว เพราะว่ามันใช้งานก็อันตรายไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อตั้งแต่สบูนไปไทยปีสบูนไปไทยปีแรกเนาะ ตั้งแต่อายุ13 ปี ตู้เย็นตัว จนกูมือนี่ อายุสบูนก็ หลายตึก ยืนใกล้ถุงเงินแล้วสำเนาะ แต่ถ้าติดหอบบ่พ้นเป็นยาแนวเนาะ โอ้ยสั่น สร้างประเทศเรียกให้งานให้เช้าเย็นเฮ็ดอยู่ให้กินให้ทั้งสร้างเพิ่น เด็กๆก็ไล่ไปให้มื้อหน้าบ่ได้เราอะเย็น เอากระถางข่อยชื่อแม่เราบ่ได้ไปหน้าบ่ บ่เย็น ทางที่เคยชื่อเราบ่ได้ไปหน้าบ่
กระทาง ยังไม่ได้แก้ไป
เราไปหน่วยหนึงบ่
มีสองมาสัก
ชื่อสองหน่วย
แม่ได้เราเอาไปหน่วยหนึ่งไปแล้ว
เราเอาไปตรงน้ำฝนอยู่หน้าไว้แล้วต้มกินนะ
ตอนนี้เราอะคือว่าไม่ตรงเลือดไม่ได้
ตรงยังไปหน้าเพราะน้ำเฮือนเฮามันมีน้ำอยู่
ซื้อกินก็ได้ติ
แม่น อยู่นานต้องตรงน้ำฝนไว้เวลาฝนบ่ตกหากิน
ไปกินน้ำสางก็ไม่ได้มีอะไรข่อยไปเอามาให้เรามือน่ะ
โอ้น้ำสางบ่ไปแต่กินเนาะ
เอามาเราต้ม
มีไข่เขียดไข่อึ่งไข่กบแต่สารพัด
แม่นถ้าจะประตูชินขาแกติ
อันนี้ต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆเลยนะ
ไฟอ่อนไม่ใส่อะไร ปิ้งอันนี้กับ ซีหมู
อึ่ง
กับ ตำหมึกทั่วว่ะทั่วจะเอามาคืนอยู่จ้ะ
หมักถั่วซื้ออยู่บ้านน้องตะ
เพราะว่าน้ำมันเพื่อนเจ้าแต๋วอะไร
บ่ น้องแตวเราขายนะ
แบ่งไปหน้าแน่ให้แม่ตู้ตำแน่ หมอไอ้หมอแพ้ว่ามาเบิดตัวหน้าเราอ่ะ
แล้วเขาตลาดเห็นหมักแตงซื้อมาให้ไว้ตำ
แตงเพิ่นมากินยุ่งชางเพิ่นน่ะ
หมักแตง ไปสั้น แต่ประมาณนี้ไปน้องเลยเนาะ ไปก่อนเด้อโดยสบายด
โดยสบายดีี
เนาะเบิ่งสร้างตั้งใจเย็นนึ่งข้าวลงน้ำให้อยู่ให้กิน ชิ้นบอกชิ้นมือ
บ่ได้ออกบ่เจ้ามานี่
ออกชิ้นไหนก็ออกไปซักเครื่องหาสิแล้วอยู่ซักผ้า เพราะว่าพ่อเพิ่นไปนา
ส่งลองผิงบ่
ไปส่งน้องพิงนะเขามาแล้ว
ชื่ออื่นได้วานนี่เนาะ
<laughs> ได้กินแล้ว ว่าสิเอาให้อันนาชิ้นอาม่าให้เอ้ยใช่บ่ให้อาม่า
พิงไห้ว่ะไอ้ชิ้นมันพิงไห้
บ่ให้อาม่าว่าบ่ของน้องพิงเราอะ
คนแรกวันเสาร์ยังกิน
<coughs>
<laughs> ยังอยู่
อยู่ในตู้นั่นแหละ
แต่ยุมเล่าก็ต้องยันดื้อกับยุมเล่านะ
ไปจันไปพี่น้องเอ้ย เนาะคลิปนี้ก็ ฟังสบุญกลับมา อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิ่งน้ำกันเนาะ <coughs> โอ้ย <coughs> ไอ กองกินดอกเห็นทรายเพิ่นสั่งมาเพื่อ อหยัง เพื่อเทกันเปื้อนบ่ สองหลังรถเลยป้อเดือเพื่อไปพี่น้องเลยแต่เพื่อเราติดกระโดกกระโลแล้วเนาะ ป่าสันจังใดกะก่อนอื่นขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงที่เข้ามารับชม คลิปตั้งแต่ต้นจนจบดักกับบขามโฆษณาเด้อขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคน หลายๆเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจ แห่งใจตลอดมาและก็ตลอดไปโดย บัดนี้กะ ทางเราก็มีเวลากะลงมา เยี่ยมมายามเบิ่งคือเก่าคือเดิม จากคลิปนี้ทางเราไปก่อนเด้อขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เปิดสุสุสุคนที่หักแพงสาวบุญ สบายดี